ฮะเราก็ส่องแม่งไว้เป็นหลักฐาน นะฮะ
มึงเป็นสายตำรวจ
ดูนะฮะ
นี่นะคะดูหน้าสายตำรวจไว้นะคะ
สายตำรวจค่ะ
งุบงิบงุบงิบตลอดนะคะกับตำรวจนะคะ เนี่ย โดนไปกี่หมายแล้วไม่รู้อีดอก
สามล่าสุดสามเยี่ย
<laughs>
ไม่จุกอ่ะ
อ้าว แล้วฝาจุกหนูไปไหนอ่ะ
ไม่ จบเรียบร้อยไม่ไงเพราะอะไรไหม
นั่นไงหนูบอกให้เอาถังหนูมา
เพราะถ้าน้ำแข็งไม่ละลายใช่ไหมแม่งก็เติมซื้อเราก็ต้องเติมตลอด
ไม่ใช่ก็หนูบอกให้เอาถังหนูมาอันนี้มันถังเขาอะน่ะไม่ใช่ถัง
เขาบอกไม่มีบอกไม่รู้อันไหน
วางอยู่วางติดกันเลย
อันนี้จำนวนประชาชนก็หลักพันแล้วฮะ
ใช่ ก็บอกว่าวางติดกัน นะถังบุ้ง ขอบคุณค่ะลูก
อันนี้ก็มีเวทีเลสเจมเดโมคราซีนะฮะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาขอคนละ1แชร์นะคะไม่ไลค์ไม่ว่านะคะ ถือว่าท่านใดที่อยู่ทางบ้านที่ไม่สามารถมาช่วยเหลือเราได้
วันนี้เราร่วมไลฟ์ เฟซ
การที่จะช่วยเหลือของการต่อสู้นะคะคือแชร์ออกไปให้มากที่สุดนะคะให้โลกมันได้รับรู้ว่าประเทศไทยเนี่ยมันอยู่กันไม่ได้ ประชาชนมีความเดือดร้อนได้ออกกันมาอย่างมากมายหลายครั้งหลายครา
ตอนนี้อยู่ที่ว่าแจกน้ำนะจ๊ะ
และก็ไม่มีการตอบรับจากฝ่ายรัฐบาลเลย
ทยอยกันมาเรื่อยๆน้ำก็
ไม่เคยคิดจะคุยกับประชาชนเลย
อันนี้ในกระเป๋าเนี่ยมีน้ำเกลือ
และณวันนี้ก็คือแถวทาง
โทรโข่งได้มาแล้วตัวใหม่
วัดประทุมนะคะก็มีคอฝอประจำอยู่ตรงนั้นแล้วก็
นะฮะ ร่วม 8,000 นะฮะใครผ่านมาผ่านไปทักมามาเฮียน้ำก็มารวมกันไว้อยู่นี่
รถจีโน่ก็อยู่ทาง ฝั่งอะไรนะนึกไม่ออกนะตอนนี้เท่าที่รู้นะคะ
หมดวันนี้
จีโน่ก็ standby รอแล้วคอฝอก็
ไม่เคยจะจบเรื่อง
standby รอแล้วตรงนี้บุ้งก็เนี่ยนะคะทำหน้าที่ของบุ้งตรงนี้ค่ะ
ช่วยกันไปนะฮะ
ถ้ามึงเองมาข้าก็ไปไม่ให้ปะทะก็คือว่า
เฮ้ยมึงสตาร์ทรถทิ้งไว้เหรอ
เลือก ใช่
มึงสตาร์ทไว้ทำไม
แล้วมันไปเหี้ยไหนวะเนี่ย
เพราะว่า
แม่งกูว่าทำไมมันสั่นๆสั่นนั่งเพลินจะสั่นเพลินใจดอก
หยิบเลยครับหยิบเลย
หยิบเลยค่ะ
น้ำนะฮะน้ำวันนี้เราอาจจะเน้นไปหน่อย
เย็นๆก็ล้วงล่างๆค่ะ เอา โทรศัพท์มันโอนไม่ได้เห็นอยู่ใช่ไหมเขาไลฟ์สดอยู่
หยิบได้เลยครับน้ำฟรีครับ
ขอบคุณค่ะลูก หนูโดนหมายมั้งยังลูก
หยิบได้เลยนะครับ
สองหมายแล้วลูก <laughs> อุ้ยรอบตัวมีแต่คนโดนหมายนะคะ <laughs> น้องเป็ดนะคะน้องเป็ดนี่2หมายนะคะอย่าลืมไปให้กำลังใจนะคะเวลา
วันที่1ไปให้กูด้วยนะจ๊ะสน.ดินแดงนะจ๊ะ ดินแดงหน้าบ้านลุงตู่ เดี๋ยวกูจะไปอาละวาด
หมายอะไรมึง
สัตว์ก็หมายแหละ
ก็รู้แล้วมันแจ้งข้อหาอะไรมึง
215
ข้อหาอะไรวะ215
จัดชุมนุม กูอ้างแล้วเพราะไอรีเดมอะไรเนี่ยกูไม่ได้อยู่ด้วยแล้วกูจะจัดได้ยังไงจะมาบอกว่าร่วมกันจัดได้ยังไงไม่ใช่
เออ บ้าเราไม่ใช่อยู่วงการแบบนั้นซะหน่อยเราเป็นแค่มวลชน
แค่แจ้งมาแค่นี้ก็
ไม่ใช่บุคคลสำคัญสักหน่อย
อันนี้เจอ มิตรรักเพจเรานะครับ ฮัลโหล
ก็คือตอนนี้ก็คือบุ้งให้เห็นบรรยากาศตรงนี้นะคะเดี๋ยวเอาไว้เวลาช่วงเวลาสำคัญนะคะ
อ้อปากจัดนะจ๊ะอันนี้เราเครือข่ายเดียวกันเรารู้ด้วยกันครับ
บุ้งจะไลฟ์สดให้ดูอีกทีเผื่อมีเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรและเหตุการณ์รุนแรงใดๆนะคะบุ้งก็จะรายงานข่าวให้ทราบอีกทีตรงนี้ก็คือบุ้งให้เห็นบรรยากาศพี่น้องมวลชนเริ่มทยอยมากันตรงนั้นก็เริ่มจะเต็มสี่แยกแล้วนะคะ
ตอนนี้สี่แยกเริ่มไม่มีที่นั่งแล้ว
เริ่มเต็มแล้วนะคะแล้วก็ คือตรงนู้นนะคะ ที่นั่นไปที่ยังเห็นรถมีวิ่งอยู่ก็คือทางแยกประตูน้ำแพลตินัมนะคะทางเกาะกลางนั้นก็เป็น
หยิบได้เลยนะครับหยิบได้เลย
มวลชนนะคะ เดี๋ยวบุ้งจะ รายงานสถานการณ์ ไว้เพียงสั้นๆเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะอันนี้ก็สายนะคะเนี่ยสายตัวแม่นะคะ เนี่ยค่ะสายตัวแม่ค่ะ
ทิ้งไม่หมดละทุกทีจะมี
โอเค
เอาเศษผ้า
บุ้งหยุดไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้นะคะบุ้งจะเก็บแบตไว้ในช่วงเวลาสำคัญเวลาเกิดเหตุ เผื่อว่าพี่น้องปะทะหรือว่าใครโดนบาดเจ็บอะไรก็ช่างบุ้งจะเอาหลักฐานทางฝ่ายคอฟอไว้ ถ้าหากว่ามันทำร้ายพวกเรานะคะ บุ้งจะไม่หนีคอฟอค่ะ ถ้ามันจะจับก็ให้มันจับไปเลย โอเคนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านบ๊ายบายบุ้งหยุดไลฟ์สดก่อนนะคะ
มีการปราศัยไฮปาร์คไปเรื่อยๆนะครับ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย ร่วมทำบุญกับมหาเทวีเจ้า 999 คุ้มดอกทองได้นะคะเอาค่ะ
น้ำเย็นสะอาดสะอาดค่ะบาท2 บาทได้นะคะ จิกอีทิพย์เดี๋ยวอีทิพย์เอาน้ำลง อีทิพย์เอาน้ำลง
ดอก ล็อก
มาหากิน
กูเห็นแล้วอีตัวยุอยู่นี่เอง
ใช่ค่ะร่วมทำบุญได้นะคะ
แล้วดูเบ้าเจ้ามหาเทวีเจ้าดูเบ้ากับอีทิพย์เนี่ย
เงินทุกบาททุกสตางค์พระมหาเทวีเจ้าจะไปทำนม
แล้วดูเบ้าอีทิพย์เนี่ย เทียบแม่เหมือนแบบ ด่าตัวเองอะทางอ้อม
ไม่ ไอ้สัส แม่ม ขยันเล่นเดี๋ยวเหอะ
อีทิพย์ เอาน้ำรอง
เพคะ ไม่เอาบุ้งไม่กินอันนี้ข้าวพี่เหรอ
ใช่
อ้าวนึกว่าข้าวยืง
โอ้โห ลองกินดิอร่อยไหมแซ่บบอ
ของเรามีค่านะคะเราจะ
อ้าว
ไปซื้อน้ำมาแจกนะคะ
อันนี้ข้าวแม่ลูกอ่อน
เอาเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ของพี่
เอาเจ้าของแม่ไอ้ขอชิมของแม่ลูกอ่อนได้พี่สาย
นี่ของสาย
ขอบคุณมากค่ะ
ของแม่ลูกอ่อนเหรอ
โอเครู้เรื่อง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 
รู้ดิแต่ปากเร็วไปหน่อย
โอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
ได้ค่ะเย็นค่ะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
รู้แล้วโอเคป่ะ
รู้กัน รู้กันละ
อย่าเผลอ
ถึงว่าทำไมไก่เน้นๆ คุณพี่ขา น้อง ฮะ
ว่าจ้าว่าจ้า
ไว้ก่อน
ว่า
นึกถึงว่าเด
น้ำสะอาดสะอาดค่ะ
ถ้าของอีเจ้านั้นไม่จะมีแค่ไข่เจียวหรือว่าก็แค่ไข่ต้ม แล้วก็ข้าวเน่า หนูก็นึกว่าเป็นอีเจ้านั้นก็เลย
เปลี่ยนเจ้าละ
โป๊กเลย
แข็งโป๊กเหรอ
เดี๋ยวหมดเกลี้ยงแล้ว
นึกว่าเป็นของอีข้าวเน่า
หมดแล้วหมดแล้ว
โอเคโอเค
ขอนะขอนะ
จ้าจ้าแม้ทำไมถึงว่าทำไมเนื้อเน้นๆเลย
อีทิพย์เสลี่ยงน้ำใส่มา
เนื้อล้วนๆสิจ้า
รอแป๊บค่ะอีดอกมาหาเวทีเจ้ากูสู้มึงนะอีดอก
ห้ามพูด น้ำจะหมดแล้ว
อีเจ๊นี่
เสลี่ยงน้ำเลยเสลี่ยงน้ำ
นี่
ช่วยกัน
นี่อีเจ๊ไปรอเลยเจ๊เห็นข้าวเจ๊รอเลยเจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่ไปรอ
อีทิพย์ไลฟ์สด
อีทิปไลฟ์สดอยู่นะอีดอก เดี๋ยวมึงจะไปทั้งแถวมีรถน้ำกูเนี่ย
อีทิพย์เสลี่ยงน้ำ
2 บาทค่ะรวมได้นะคะ
อ้าวอันนี้บุ้งไม่เกี่ยวนะคะน้องเขาขอเป็นค่าเหนื่อยเขานะคนละบาท2 บาทนะบุ้งไม่เกี่ยวนะคะ กินข้าวไหมคะ
น้องมันจะเอาเงินไปตัดลิสีดวง
แล้วไม่ทักบอกเลยนะ
แม่นั่งน่ะดูซิ เอาตีนสิ้นหน่อยค่ะ
เอาตีนสิ้นเอาตีนสิ้นหน่อยค่ะ มากินข้าวไหม
เรียกอีทิพย์บอกได้อีทิพย์ดีออก
ไม่มา
เราชนะเราก็รับสแกนนะคะสแกนได้ค่ะ
วันนี้หนีกันเลยนะ ทุเล่กลัวตาย
โอนเข้าบัญชีได้ค่ะ
ตอนนั้นนำหลวงหนีกลัวตาย
จะเหลือกูคนเดียวทิ้งกูกันหมด
เนี่ยทิ้งเลย
ดากกูอยู่กลางวงคอฝอ
ไม่ได้หนีหรอกนะ ไปช่วยเขาลาด
โอนเข้าบัญชี 500 ขึ้นไป
ลูกตาให้
โอนได้ แม่งกูต้องช่วยคนอาจจะมีบาท
ไอ้เหี้ย กูหันซ้ายหันขวามากูไม่เจอใครสักคนเหลือแต่แหม่มแหม่มก็หายแหม่มเฝ้าน้ำอยู่สุดท้ายพอกูหันไปที คอฝอเต็มกูไม่หมดแล้วบอกเอ้า พี่คนนั้นบอกป้าป้าขอฝอล้อมป้าไว้หมดแล้วป้าออกมาโหได้ใช่ไหม
จิกอีทิปเทปจิกกำลังหน้าไลฟ์เลย
ไอ้สัตว์
ไปไหนอ่ะ
จิกอีทิปเทป
ไปไหน
กำลังไลฟ์สดเลยจิกอีทิปเทป
ไม่เอาของไปเก็บให้ก่อน
อะไรไม่เท่านะ ไอ้คำที่มันบอกว่าป้าเนี่ยเจ็บใจที่สุดคอฝอล้อมกูไม่กลัวนะมันเรียกกูป้านะกูเคืองที่สุดเลย
พูดอยู่ตัว
ป้าป้าคอฝอล้อมไม่หมดแล้วป้าออกมาเถอะ แม่ง
เลี้ยง
คอฝอกูไม่กลัวกูขนลุกหัวขนหัวลุก
พอมันเรียกป้ากูบอกกูขอถ่ายรูปบอกแป๊บ
เออแม่งเรียกป้าเรียกกูป้า
ข้าวเอาที่ไหนอะหิวข้าวอะ
หาแดะหมดแล้วค่ะ
แล้วเธอเรียกให้กิน
อยู่นี่
แม่ดูออก
แกงอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ของแม่ลูกอ่อน
เริ่มเย็นแล้วนะคะน้ำสะอาดสะอาดค่ะ
จะกระซิบทำไม
น้ำแดงน้ำเขียวได้นะคะ
ของทรายอ่ะ ชัดๆเลย
จะกระซิบทำไมวะ
ของทรายเจ้านี้ค่ะของทรายค่ะกูก็หาว่าทำไมถึงเนื้อเน้นๆแหมยายป้อมมาคุยบอกเออ
ของใครถ้ากินได้ก็คือกินได้แหละ
เอาไปสิคะรอยเฮียอะไร เจ้ากี่แพ็ค
ที่ไหน
สองแพ็คเธออันนั้นมันเอายากในที่เธอเจาะอ่ะ
มันอยู่ริมอ่ะ
แล้วดูแม่งอุ้มน้ำไม่เหมือนเขา
แดกหลายทางแต่มันขี้เหนียวชิบหายเลย
ใคร
ข้าวสองแพ็ค
โอ้มึงสงสารพี่อันนั้นเลยว่ะ
กินไม่พอมาเอาอีกนะคะ
เชี่ยวกูไลฟ์สดอยู่
อ่ะจะเอาหรือส่งให้ได้
ไม่สนใจ แม่งแดกหลายทางมันมานี่มันไม่ได้มาฟรีนะมันให้ตังค์
หยิบเลยค่ะน้ำเย็นๆค่ะ อันนี้ไม่ใช่น้ำพระราชทานนะคะขอบคุณ
ใช่ไง
เคสหนึ่งในหลายตังค์ไหนที่
มากค่ะ
ใช่
แต่เสร็จแล้วมาเอาเย็ดแม่แล้วตัดท่อน้ำเลี้ยงกูตัดท่อน้ำเลี้ยงพี่ดำแล้วมาเอาแล้วก็
เดี๋ยวก็จะน้ำพระราชทาน
วันนั้นอะวันนั้นมาด่ากูบอกว่าไม่ได้น้ำจากกูกูบอกอ้าวกูก็เห็นพี่สิทธิ์เอาลงให้แล้ว
มาขอของพวกกู
บอก
แล้วมาเกี่ยวอะไร
กูเห็นพี่สิทธิ์เอาลงให้แล้วยังจะมาเอาน้ำจากกูอีกน้ำกูกูก็อยากให้
ส
แล้วมาขอ
มวลชน
วเจษวะ
กูที10 แพ็คอย่างเงี้ยโอ้โห เย็ดแม่มาหลายๆกูไม่ไหวหรอกตัดท่อน้ำเลี้ยงกูแล้วยังจะมาเอาของของกูอีกอีดอก
ขอบคุณมากค่ะ
บอกอีพวกแดกหลายทาง
กูละเบื่อไม่อยากรู้ทันเพื่อนกูอยากอยู่แบบโง่ๆกูเหนื่อย
กูไม่ยอมโง่หรอกกูไม่เป็นเหยื่อพวกเหี้ยหรอก
คือ อีพวกเหี้ยนี่ตัวร้ายทั้งนั้นอ่ะกูเบื่อ
แม่สไลด์น้ำมาค่ะเห็นไหมมันละลายแล้ว
เดี๋ยวออกเอง
ไอ้แล้วเพื่อนกูไปไหนเนี่ยกูหิวแล้วนะเนี่ย
ไก่อย่างเดียวเลยเหรอ
กูหิวเบียร์
แม่ทำงานเอาน้ำมาสไลด์
กินหมดก็บินได้เลย
ฮะ
ไก่กินหมดก็บินได้เลย
อยากมีน้ำแข็ง
ถึงเวลาแล้วเนี่ยหิวเบียร์แล้วเนี่ยใครจะโอนตังมาสมทบมาเดี๋ยวกูปักหมุดบัญชีก่อนวะ
เอาตังค์มาสิเดี๋ยวกูไปซื้อ
ไม่กูไม่มีตังค์อันเนี้ย
เอาในนี้ไปก่อน
กูขอในไลฟ์สดเลยกูอยากกินเบียร์ ใครจะให้ตังค์กูบ้างเนี่ย กูหิวแล้วเนี่ยกูซื้อน้ำแข็งหมดแล้วด้วย
หน้าด้านกันทุกวันนะขอตังค์เขากินเบียร์ไลฟ์สด
เอาหน้าด้านเนาะ
ทุเรศไปไหม
ทุเรศไปไหม ใช่กูก็ตกงานอยู่ไอ้นายเหมึงรู้ยัง
กูก็ตกงานอยู่ไอ้นานในกะจี พูดแบบคนดี
ออฟอ่ะ
หนังหน้ามึงอะเหมือนแมงกะจีกูเลยสัตว์
ออฟอ่ะวง
ไม่รู้อยู่ไหนอะเธอก็โทรหาเอาเพราะว่าโทรศัพท์บุ้งใช้งานอยู่ ตอนนี้นะคะเมื่อ สักพักหนึ่งอะก็คือที่ไลฟ์สดคน ยังกำลังเพิ่งเริ่มมานะตอนนี้ก็คือยังหลั่งไหลเข้ามาไม่หยุดนะคะ แล้วก็เต็มทุกแยกราชประสงค์แล้วนะคะตอนนี้ เราก็จะอยู่กันแบบแน่นๆไปนะคะวันนี้ ใครบอกว่าม็อบเรา ใครบอกว่าม็อบเราจุดไม่ติดนะคะยิ่งทำร้าย
ใช่มาเลยค่ะใครเป็นสลิมมาเลยกูจะด่าให้หมด
จั บจุม จับกุมคุมขังนะคะ มวลชนก็ยังออกมาไม่กลัวค่ะมึงยิ่งทำร้ายนะคะมึงยิ่งเอา กลุ่มส้นตีนนั้นนะออกมาข่มขู่คุกคามเข่นฆ่า
หยุดคุกคามกระเท
ประชาชนนะคะ
ยและประชาชน
ประชาชนก็ไม่ได้กลัวค่ะเอาจริงๆนะถ้าพวกมึงมันก็แค่หมารอบกัดจริงไหมกูพูดความจริงนะ ถ้าปะทะกันจริงๆอ่ะมึงไม่พอส้นตีนพวกกูหรอกนะไอ้กลุ่มส้นตีนนั่นน่ะที่ดักยิงอ่ะ
กลุ่มรักสถาบัน
มวลชนน่ะ นะคะ
มึงจะไปรักทำไมสถาบันน่ะ แล้วมันให้คุณค่าสถาบันเลี้ยง
ไอ้กลุ่มส้นตีนนั่นนะคะกูจะบอกไว้เลย ถ้ามึงอ่ะกล้าเปิดหน้าแล้วปะทะกับพวกกูอ่ะไม่พอหรอกค่ะ
มีเศษได้
นัดไหมอ่ะนัดล้างตากันไหมไอ้สัตว์นัดล้างตากันไหมอ่ะ
ไม่มีตังโอนได้
เอาเปล่าล่ะ
บาท2 บาทได้ค่ะร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
มาแบบลูกผู้ชายหน่อยไอ้สัตว์เสียชื่อสถาบันหมด ไอ้หน้าพวกเฮีย หล่อหลอมมายังไงเฮียทุกตัว
เฮ้ย
สถาบันมึงอ่ะ
ไลฟ์สดหรืออะไรเนี่ย
กูไลฟ์สดไง
ไลฟ์ด่า
กลุ่มเป็นไม่ใช่กลุ่มรักสถาบัน
วันนั้นก็กูก็ยืนยันนะเจ้าหน้าที่ไม่ได้ยิงมวลชน คนที่ยิงมวลชนก็คือ ไอ้กลุ่มส้นตีนนั่นนะคะ
เรียกมันว่ากลุ่มที่ฆ่าสถาบัน
กลุ่มส้นตีนนะคะที่ยิงนะคะ เสื่อมเสียหมดชิบหาย
ไปเที่ยว
แน่จริงอ่ะนัดล้างตากันไปเลย
ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
เนาะ เอาไปล่ะ พอส้นตีนไหมเนี่ยกูถามว่าพอส้นตีนไหมเนี่ยมึงพอส้นตีนพี่น้องไหมเนี่ย
ได้นะคะ
เอาจริงไหมอ่ะ จะเอายังไงจะอยู่กันแบบนี้จะสร้างความแตกแยกให้ประชาชนกันแบบนี้เหรอแล้วก็เอาวิธีการใช้ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ยมาลอบกัดของประชาชนที่เขาไม่เห็นด้วยกับการบริหารประเทศกับการ ใช้อำนาจของในประเทศนี้กับการที่เขาไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญปี 62 เนี่ยคุณจะใช้วิธี ใช้กลุ่มของใต้ดินหมารอบกัดอย่างเงี้ยมาไล่ยิงมวลชนคนนู้นคนนี้อย่างนั้นเหรอ มันทุเรศไปไหมอ่ะไม่อายหรือไม่ละอายบ้างเหรอ มันน่าตัวเมียนะสิ่งที่เขาทำกันอ่ะมันหมารอบกัดค่ะ นะคะ ระวังนะคะถ้าพวกนี้ถ้ามวลชนเขาถอยหลังจนสุดกำแพงแล้วเนี่ย นะชนฝาขึ้นมาเนี่ยณตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะชนฝาแล้วนะคะถูกคุกคามมาเนี่ย นะ
น้ำมาได้ค่ะบาทสองบาทร่วมสมทบทุนได้
กูก็ไล่ไปหิ้วน้ำแจกไปอ่ะ อ่ะ
ซื้อมาแจกอีกค่ะ เราไม่มีท่อน้ำเลี้ยงเราต้องช่วยกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวมึงโดนหิ้วอีกเดี๋ยวมึงโดนหิ้วอีก อีโปนเดี๋ยวมึงโดนหิ้วอีก
มาแล้วมามันไม่น่าจะไม่รอด
ก็นั่นแหละ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในที่โด
ได้แล้วสองหมาย
นวันนั้นนะคะที่สนามหลวงนะคะที่ติดอยู่ในห้องขังกับเพื่อนของบุ้งเองนะคะ ที่ตชดนะคะน้องคนนี้นะคะ โดนหิ้วไปนะคะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะหยิบได้เลยนะคะเย็นๆค่ะ น้ำเราเย็น
อันนี้คืออะไรถุงเราเนี่ย
ของเขาเขารับบริจาค บัตร
ไม่รับไม่รับ
เขามายัดให้
ปล่อยเขามายัดให้
ไม่เอาไม่เอาหรอกเรามาแจกไม่รับไม่รับ
อ๋อแต่
ไม่รับบริจาคดีกว่าไม่เอาไม่เอา แล้วเขามาให้เองเขาตั้งใจมาให้ถ้าตรงนี้ไม่รับไม่รับไม่เอา เขาก็โยน ไม่เอามันไม่เราตั้งใจมาแจกเนี่ยเงินเขาจ่ายให้มาอยู่แล้ว เชื่อดิไม่ดีหรอกถ้าเกิดเขาอยากให้เขาส่งให้เองเลยเราไม่รับบริจาคหรอกเรามารับตรงนี้หรอกเรารับในไลฟ์สดอยู่แล้ว มันแหมมาแจกก็แจกเลย ไม่เอา ไม่รับดีกว่า
เดี๋ยวเขายัดใส่มือให้
ถ้าเขาจะให้ก็เขาส่งในมือโอเคแต่ถ้าเรา
แบงค์ร้อยแบงค์ 500แบงค์พันรับเลย
รับไปเลยเท่าไหร่ก็ได้ถ้าเขาเอามาให้เราโอเคแต่ถ้าเราไปตั้งกล่องรับนะไม่ต้องหรอก
ของบุ้งก็แค่สงสารน้องมันน้องมาแค่เอาไปเป็นค่าเดินทางไปทำคดี
ไม่
ขอบคุณค่ะพี่มีพี่ชายใจดีนะคะพี่เปียกนะคะ พี่เปียกเอามะม่วงมาให้นะคะขอบคุณมากค่ะพี่
ไม่เอาไปใช้ถ้าเอาไปคดีอะไรไปเอาดิ
นี่ กูถามหน่อยเหอะไอ้แผนหายแต่แม่งมาตามที่กูกันไอ้เหี้ย
นี่คนนี้น่าจะอันตรายไม่ได้หมายเลย รอดตลอด
เป็นสายเป็นสาย
เออ เห็น ข้าวอ่ะ ว่าห้ามมา
ข้าวมีค่ะตรงนู้นค่ะ
ห้ามมาม็อบใหญ่
เดี๋ยวเธอ อย่าดังไปอีเนี่ยถ้าโดนหนักกว่าเพื่อน
ใคร แต่คนพูด แต่ห้ามก็ไม่เคยมีใคร
เอามะม่วงเฮ้ยอีเหี้ย
เก็บเลยค่ะเย็น
แรกๆมาเป็นป๋องตอนนี้แดกเป็นขวดเลยดอก
ข้าวแดกขวดประหยัดกว่า60
เอ้ย
ใครปราศัยได้ถูกใจ
ใจนะวันนี้กูรู้อยู่แล้วว่าต้องมาราชประสงค์แต่กูอยากให้ลงอนุสาวรีย์
ดู
มึงคิดดูถ้าลงเสาวรีย์นะโอ้โห อีกาคุยกันแน่
นี่ม่วงดิบม่วงสุกวะเนี่ย
ไม่รู้พี่เปียกเอามาให้
สุกพี่
ดิบ
นี่รู้นี่สุกนี่ดิบ
มันเริ่มไอเนี่ยปากตะกร้อเริ่มเหลืองแล้วไง
เออ
ทองนู่นจ่ออยู่หน้าตึก
ไอ้หยิบมาชิมดิตุน เอามาให้แล้วพริกเกลือก็ไม่มีมึงอีดอก
น้ำค่ะน้ำ
ว่าเปรี้ยวจี๊ดเลยแหละ
ก็เขาไม่มี
แต่สับมาให้อย่างนี้เลย
เออ
อุตส่าห์ปอกมาให้ก็ดีแล้วไอ้เหี้ยแดกๆไปเออ
แดกไปเถอะ
โหยห่วมเชียอีดอก
อยาก อยู่ม็อบ
แม่ทำงาน
เกี่ยวยัง ฮะ
น้ำค่ะ หยิบเลยค่ะลูก
ขอน้ำไม่
เนี่ย
กูไม่ใส่แมสที่กูจะโดน
อ้ายสวัสดีค่ะ
เอาไม่เย็นขวดนึง
ไม่เย็น หนูจิกไม่เย็นให้แม่เขาขวดนึงลูก สวัสดีค่ะ
อยู่กับพระกระพงทั้งวันนะ
ค่ะ
โดนได้ไง
เนี่ยก็ถามหาเนี่ยฉันบอก
ค่ะ แม่ชินจัง
ว่าเขาหาเธอก็หายุ้ย
แม่ชินจัง
ถามหา ไม่รู้จัก
เอ้ยเห็นว่าพรุ่งนี้ก็มี ของใคร
พรุ่งนี้25มี
ล้วงไปเลยลึกๆใจเย็น ล้วงลึก
ของมอทอ
เขาหันตัวหนังสือไปหน้าเวทีนะคะเราไม่เห็นได้
พรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้25มี
สนามราชเหรอ
ที่ไหนพรุ่งนี้ไหน
อีกแล้วเหรอ
ตรงไหนวะสนามไอ้เหี้ยไป
น้ำหลวงไอ้
นัดล้างตาเหรอไอ้ดอก
สนามพระเอาดิ
ใช่สนามราชพรุ่งนี้ค่ะ
กี่โมง
เอาดิเอาดิเอาดิ
กี่โมง
17 นาฬิกา
ไอ้สัตว์
ไม่ใช่เอาสิสัตว์มียัง
ไม่เห็นมีโพสเลย
แยกคอกม้าไอ้แยกคอกวัวน่ะ
ไม่เห็น
ไม่โพสไหนหนู
มียัง
แม่เตรียมตัวเหอะ
ติดตามนี่เขาส่งมา
ถ้าแยก
บอกเลย
แล้ว
ครอบครัวนะไม่มาแน่นอน
มีโพสเหรอ
มันมาแน่
บอกเลยแยกคอกวัวเตรียมตัวเลย
เขา จะเปิดให้โหวต
หยิบเลยครับหยิบเลยครับ
ไปละ แยกคอกวัว
ได้ถือโอกาสล้างมือไปในตัว
หน้าไปแยกคอกวัว
เอาเลยฮะเอาที่สะดวก
ค่ะหยิบเลยค่ะ อุ้ยสะใจน้ำแข็งว่ะ
แหม
บ่นว่าน้ำแข็งปลอม
ไอ้ถังเนี้ยยังไม่เท่าไหร่หรอกเจอถังกูละมึง
คุณแม่ขอโทษ
หนังลอกเป็นแถบๆเลยกู
น้ำแข็งมันจะหมดไหวเนอะ
เยียบ
พอแล้ว
เหลืออีก2กระสอบนะเอาอีกป่ะน่ะ
อะไร
พอแล้ว
อย่าเรียกคลิปจิ
เอาอีกชุดหนึ่งก็อีก
ต้องจิ อีเรียกอีทิปเด้ไม่ต้องมันไม่กด
คอนพันน่ะเพราะเมื่อกี้ก็ 700อ่ะ
อ้าวทำใส่แล้วเนี่ยแม่รูปแม่
อีทิป
ฮะ
ส่งน้ำ
ทำใส่
รอกูแป๊บกูกำลังคำนวณค่าน้ำแข็งอยู่ วันหนึ่ง1,000 กว่าบาทจะไหวไหมเนี่ย
อีทิปไม่มีสิทธิ์สวยส่งน้ำ
อะไรยังไม่ไหว
ลูกสาวอ้าว ไว้พอก่อนน้ำล้น
เฮ้ยอีดอกมือไปไว้บนหลังคากูเลยเดี๋ยวกูจะไล่เอาน้ำแล้ว
ไม่เดี๋ยว
แม่
หนัก
หนัก
วัดอยู่นี่นี่หว่า
ฮะ เหมือนมันอยู่ในรถแหละเธอก็หามันเองเด
อยู่นี่ไงไปหาทำไมก็เห็นแล้ว
เธอก็เรียกมันเองเด
ไม่ได้เรียกถามเฉย
คนก็ยังเดินเข้าไม่อยู่นะคะ สังเกตดูได้นะคะ คนยังเดินเข้ามาไหลเข้ามาไม่อยู่นะคะ
เฮ้ย นัดล้างตาบอกด้วย เตรียมตัวด้วย แยกคอกวัวเตรียมตัวด้วย
พรุ่งนี้ละวันนี้มีอะไรยังเห็นมีแต่หีอยู่เนี่ย
ไม่เห็นสี
มันน่าล้างบางมันอะตรงนั้นอะไอแหล่งซ่องสุมอะ ตัดปิดไลฟ์สดก่อน